โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map Fish ก็วันนี้เนี่ยผมจะมา ตามล่าหาเบ็ดนะครับ ตอนนี้ผมมีแผนที่อยู่มีแปดอันครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม วันนี้ผมก็เอาน้องมาด้วยนะครับ มาเอ้ย อันนี้เบ็ดใหม่ที่ซื้อละ ดีเลยวะต้องแผนที่ก่อน แผนที่แรกก่อน อันที่สี่โอเคใส่อุปกรณ์ก่อนอันหนึ่ง มีอันนี้ด้วยนะ ดูนะตาดูพี่ มี พี่อันนี้ได้เลยพี่ว่ายน้ำโคตรเร็วอ่ะดูดิมา หาแผนที่ เอ้ยไม่ใช่หาแผนที่ เรือพี่ไปไหนวะอยู่โน่นอยู่โน่นพิกัดสองพันห้ากับลบสี่ร้อย สองพันห้า ต้องไปทิศไหนนะต้องต้องไปผิดทาง ไปผิดทางว่ะโทษที เออได้กระเบน โอ้ทำไมมันแหลกวะทำไมมันแหลกไว้ ทางโน้นทางโน้นโอ้ยแหลกชิบหายเลย สองพันห้ากับสี่ร้อย ก่อนนั้นแน่เลย ประมาณ กัดอะไรสองพันห้ากับลบสี่ร้อยลบสี่ร้อยโอ้มาผิดทางไปตรงไหนวะ ก่อนนี้แหละ เดี๋ยวดูพิกัดไว้ดิ ร้อยเจ็ด หาแป๊บ สองพันห้าลบสี่ร้อย สองพันห้าแสดงว่าอยู่ตรงนี้ดิ โอเครู้ละ น่าจะอยู่ด้านนอกอยู่ด้านล่าง แต่ส่วนใหญ่มันน่าจะอยู่ด้านล่างเปล่าวะได้แล้วเหรอกระเบนได้กระเบนแล้วเหรอ นี่ไงเจอละ เปิดกล่อง โอ้ โคตรเกลือต้าแผนที่ต่อไปลบพันสองแค่พัน ลบพันสองกับพันหกมาเร็ว แถวนี้เลย เฮ้ยแถวๆเนี้ยดูผิดตัว หกร้อยกับสองพันหนึ่ง มันเขียนว่าอยู่แถวเนี้ย หกร้อยหกร้อยเอานั่นไงเจอละ กล่องที่สามครับ จะได้หรือเปล่า โอ้โอกาสมันออกเท่าไหร่วะสองพันแปดกับสามพันหนึ่งโอ้ไกลวะ ก่อนู้นแน่เลยสโนว์แคป สองสองพันแปดกับสามพันหนึ่งร้อย ไอ้บอกนี้อยู่ใต้เนี่ยสองพันแปดสามพันหนึ่งร้อย อ่ะ โอ้ยเรืออยู่ไหนวะ ต่อไป ลบหกร้อยกับลบเก้าร้อยว่ะ โอ้แหลกแหลกจัดเลย เจอกล่องพอดีเลย เนี่ย เองมองไม่เห็นมั้ง ต้องมีคนที่แผน ต้องมีแผนที่ถึงจะเห็น พันสองกับสามร้อยโอ้มันจะได้ไหมวะ มันดูยากจังวะ แล้วมันออกยากเลยอ่ะ โอ้ทำไมมันแหลกวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ ผิดทางเปล่าวะ สามร้อยเอ๊ะ อันนี้ก่อน สามร้อย สามร้อย เหมือนกันเลยมุสบูดเปล่าวะกล่องอยู่ไหนวะ
ห้า สามร้อยแปดสิบกับสามร้อยสี่สิบ สามร้อยแปดสิบกับสามร้อยสี่สิบ
เฮ้ยเจอละ นี่ กล่องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ไม่ได้ว่ะ เลยสองอันสุดท้ายแล้วว่ะภารกิจล้มเหลววะเนี่ย
No! God, please, no! No!
พันสองกับสามร้อยสี่สิบพันสองกับเท่าไหร่แล้วสามร้อยสี่สิบ เอาตาทำไมไม่นั่งเรือ เอ็งนั่งเรือดิอย่าไปยืน ของในตัวน่าจะเยอะ มันเลยค้าง ผมเกลียดระบบเบรกเกมนี้มากเลยเว้ย ไอ้แมปนี้มากเลย มันแบบมันเป็นเบรกอะแบบ แบบเบรกปลอมอะเก็ตไหม พันสองกับสามร้อยสี่สิบนี่ไง let's go มันได้จังอะมันยากยากจังวะเบ็ดอะยังไม่ได้เว้ย มันคือเบ็ดอะไรผมก็ไม่รู้อะ อันสุดท้ายแล้วเว้ย เก้าสิบ แค่ว่าอยู่ตรงไหนอะแถวนี้ครับ มันมีถ้ำใต้น้ำด้วยวะ นี่ไง ตอนสุดท้ายแล้ว โอ้มันไม่ได้อะมันได้ยาก มันโอกาสเท่าไหร่วะ โอ้ เมื่อกี้เห็นอะ มันมีทางเข้าไปอ่ะ คืออะไรวะ เฮ้ย คืออะไรวะ เฮ้ย อ๋อ ที่ซื้อโทเทม โทเทมอะไรอ่ะ อ๋อ ทำให้ฝนตก คือแม่งในสิบอันนี้อ่ะ โอ้โห เป็นคลิปที่แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็ไม่มีอะไรละ แปดแผนที่ผมลาก่อน โอ้ มันไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันไม่ใช่วิธีการหาวะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมนะ ก็ไม่เป็นไร เออ อยากได้นะ แต่แบบ ไอ้เหี้ย ไม่ไม่มีดวงว่ะ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย